สวัสดีครับผม Nini T Gamer นะครับทุกคนเห็นอะไรไหม
สัตว์แม่งของเต็มของนำไม่เป็นไรคนดูหัวใจมารัวๆแก้ได้
ราชาโกโก้เปิดหนึ่งหนึ่ง Florentino นะครับผมวันนี้ผมจะมาแก้มือนะครับครั้งที่แล้วผมแพ้ไปนะครับ
ไม่เป็นไร ยังแก้ได้อยู่ครับ
แพ้ไปวันนี้ผมจะมาแก้มือ แล้วผมก็จะเอาจริงเลยนะวันนี้ผมจะเอาจริงนะครับใส่
ข้อเสียกูกูอันติไม่โดนนั่นแหละ
สุดเลยนะ ไปดูกันครับผมว่าผมจะชนะหรือแพ้ราชาโกโก้นะครับไปดูกันเลยนะครับผม
แก้ไขไปแล้ว ก็เวลากลัวจริงก็ตึงแบบนี้แหละกูจะบอกแล้วว่าเมื่อกี้กูเล่นเอาฮาไอ้เหี้ย
It's good to spend some time with
ตามแผน ไม่หรอกคือพวกมึงพิมพ์กันกูไม่รู้ของใครมึงพิมพ์กันเยอะ ไอ้นี้นี้โอ้ยมาดิแปดสามหกแปดสามแปดหกสามหกหนึ่งสองนี่นี้ก็โดนกูตบเหมือนเดิมอ่ะดูสภาพไอ้นี่นี้กี่ตัวกี่ตัวโอ้เดี๋ยวมึงก็โดนกูตบเหมือนรอบที่แล้วไอ้เหี้ยโดนกูตบไปรอบนั้นมึงไม่เข็ดเหรอ โอ้เยอะจังอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสลับฝั่งก่อนกดก็คือสลับฝั่งสลับฝั่งให้กูแค่นั้นเองออมมือหรือเอาจริงมึงก็เหมือนเดิมจริงมึงก็เหมือนเดิมแหละโดนกูอยู่ดีแหละ อันนี้มันเป็นการแก้แค้นมันเคยโดนกูตบไปแล้วไงรอบนั้นน่ะตาแรกพี่อ่ะลองชิมตาที่สองพี่พัฒนาแล้วเพราะพี่รู้ว่าต้องเล่นแบบไหน step การ การ ulti สำคัญที่สุดตาแรกยังงงกับการ ulti ไม่โดนอยู่ตาที่สองเลยได้พัฒนาถือว่าดีขึ้นทำให้เราล้ำได้เฟี้ยวขึ้นผมเลยมั่นใจว่าผมตบไปนี้นี่ร่วงแน่นอนรอบที่แล้วตบไปเสียเสียอาการไปพักหนึ่งอ่ะนี่เพิ่งจะกลับคืนมาได้มั้งเนี่ย
Welcome to Arena of Valor.
Fairest lady, thine lips are like, um... Whatever, I'll finish this later. Wow. Luck be with me. Ah. Let the dance begin. Step first, thrust later. Here we go. Hmm. It's good to spend some time with lower folks.
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมมันจริงมึงก็เหมือนเดิมแหละโดนกูอยู่ดีแหละผมเลยมั่นใจว่าผมตบไปนี้นี่ร่วงแน่นอน ผมเลยมั่นใจว่าผมตบไปนี้นี่ร่วงแน่นอน มันทำได้ไงวะไอ้เหี้ย หมายถึงอ่ะ ทำไมมัน cooldown ไวจังวะใส่ rune อะไรมานี่เนี่ย
Bavauhor.
เฮ้ย rune มันแรงกว่าเราปะวะ อันนี้ได้ได้ได้โอกาสละ
Oh.
มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอนี่นี่เอ้ย
Ah. Let the dance begin.
Hmm. Three. Ah. Fairest lady, thine lips are like, um, whatever, I'll finish this later. Luck be with me. Watch me. Ah, relationships are such a bother.
ไม่ตึงนี่หว่า ไม่ตึงนี่หว่า ไม่ตึงนะดูแล้วไม่ตึงเลย
Step first, thrust later. Here we go.
ดูแล้วไม่ค่อยตึงนะ แต่นี้ฝีมือตกอ่ะมึง
It's good to spend some time with lower folks. Ah. Three.
ฝีมือมึงตกเหรอทำไมไม่ตึงเลย โอ้จบละ มึงไปเล่นบอกแล้วว่าอย่าไปเล่นกับไดคอม อย่าไปฝึกต้องฝึกแหลงคอธรรมดาฝึกฟอเรนน่ะ
Any ladies here that need saving?
ไม่ต่อแล้วนะเอาจริงแล้วนะ เอาจริงแล้วนะเฮ้ย เอาจริงก็ได้
Ah, relationships are such a bother. Luck first, thrust later.
ถือว่าแรงนะน่ะเอาจริง แต่นี้ไปตึงด้านไอเทมแทนมั้งน่ะ
Any ladies here that need saving?
Your team has destroyed a tower.
Wow. Step first, thrust later.
อืม คนเขาดูไอเทมอยู่ไอทิศ
Ah, relationships are such a bother. It's good to spend some time with lower folks.
Luck be with
ไม่ตึงนี่หว่า ไม่ตึงนะดูแล้วไม่ตึงเลย ดูแล้วไม่ค่อยตึงนะ แต่นี้ฝีมือตกอ่ะมึง
Be with
โอ้
You have been defeated.
กูดูไอเทมอยู่แม่งก็เล่นเนาะ <laughs> รีบชิบหายเลย ชิบหายเอ้ย เหมือนมันรีบๆนะดูอาการอ่ะ
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก
Okay. Yeah.
Fairest lady, watch me.
ฝีมือมึงตกเหรอทำไมไม่ตึงเลย
Step first, thrust later. Wow.
เอ้ยเดี๋ยวไปรับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปรับอันนี้ก่อนไปรับหลานก่อน เดี๋ยวไปรับหลานก่อนพรุ่งนี้มาใหม่ไปรับหลานก่อนแป๊บนึง คนดูเดี๋ยวเจอกันผมไปรับหลานก่อนครับเดี๋ยวมาใหม่ตอนเย็นติดไว้ก่อนติดไว้ก่อนสองตัว <laughs> ไปรับหลานแป๊บติดไว้ก่อนสองตัวนะไปรับหลานก่อนเดี๋ยวผมต้องไปรับหลานแล้วมันไม่ทันแล้วไงโรงเรียนเขาเลิกแล้วเดี๋ยวรถมันข้ามถนนเดี๋ยวเราชนโอ้ไม่น่า stream ถึงนานเลยวะเจอกันใหม่คนดูครับคืนนี้ถ้ามาคืนนี้ถ้าไม่มาก็พรุ่งนี้ เดี๋ยวต่ออีกสองตัว อันนี้ติดไว้ก่อนติดไว้ก่อนติดไว้ก่อน <laughs> เอาไอ้กูไม่ได้กูก็ไม่ได้โกงนี่กูก็บอกว่าติดไว้ก่อนไงเอาติดไว้ก่อนไม่ได้หรอไม่เดี๋ยวรีบไปรับหลานครับเดี๋ยวไม่ทันอีกสิบนาทีเองจะไปไม่ถึงโรงเรียนเดี๋ยวมันออกมาเดินรอรถเดี๋ยวรถชนรถถูกหลานกูตายพวกมึงจะรับผิดชอบได้ไหมเล่าติดไว้ก่อน <laughs> ติดไว้ก่อนติดไว้ก่อน <laughs> ไอ้เหี้ยติดไว้ก่อนแล้วกูกูก็ไม่ได้บอกว่าเสมอไม่ได้บอกอะไรก็ติดไว้ก่อนสามตัวไง ก็เหลืออีกสองก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มามาต่อไง เออเดี๋ยวก่อนครับ เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโทรหาหลานก่อน มึงจะฟังไหมมึงจะฟังคุยกับครูไหมครูโทรหาครูให้ฟังไอ้เหี้ยฟังนะฟังฟัง
ขอโทษค่ะ จำนวนค่าโทรคงเหลือของคุณไม่พอสำหรับใช้บริ
ไอ้เหี้ย ตังไม่มีตังไม่มี ตังไม่มีเออเดี๋ยวไปก่อนไอ้เหี้ยไม่ทันละสิบนาทีไอ้เหี้ยหลานกูรอพวกมึงไม่เข้าใจเลยเว้ยเล่นก็คือเล่นเดี๋ยววะเหี้ยเกมก็แค่เกมก่อนนี้ติดไว้ก่อน เดี๋ยวไปเอาคืนอีกสองตัวอีกแค่กูติดไว้ก่อนมึงเข้าใจไหมกูติดไว้ก่อนติดไว้ก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูจะไปรับหลานแล้ว ขี่รถดีขอบคุณน้องจิรพันธ์ครับรักนะ รักนะคนเก่งนะจิรพันธ์ ไปละบ๊ายบายครับ